กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบัวสิเป็นฝั่งไทยฝั่งเราหรือต่างประเทศเลยกับพ่อกระป๋อกระป๋อสลากคนสูสีดีไหมพ่อแม่พี่น้องพ่อพ๋อกระป๋อไม่หนีกันดูทีเขาโดนขอใยเนาะเตาทานไปพี่น้องโดยกำลังจะกินข้าวมาเด้อบไปพี่น้องกินข้าวร่วกันเอาอันนี้อยากกินกันเน้อนี้ใส่ข้าวมาลูก โดยพี่น้องโอ้ยตลาดบางโพาเนด้อโดยน้องพ่น้องแซบบล๊กอ่าหอบลกโยเื้อเกีมากินตลอดเลยเป็นสิ่ต้องซื้อแล้อแต่าี๋ซเด้อพี่น้องกินข้าวองกันอันนี้ปั้นเขาของคนน้อยนะพี่นนองฟาไ อืมโอ้คำใหญ่แทะเดี๋ยวพอกินข้าวจะสละไปทานข้าวแสบายดีได้ไหมสบายดีเด้พอพ่อไม่เป็นไรแน่ย นอือจากลองกินละเอเพื่อนมันเหน้นเศร้าพอยภาวะการอันโรคนีกเป็นมาตโดนแล้วพอยไปน้องมาถามเท้าวันนี้โรมบีบอีแบีบ้พอกอ้ยบางในพาไปน้องเอ้ยบีบแขบีบขาพะเท้าโอ้ยโอ้ย โอ้ยสวัสดียังเหอขับเปาดขับเกลืออเแถันาร,ร,ร,รือแพงถถววโลบอกถาวซอยไว้ไว้ แม่งไามว่บอกแาวซอยวไวเดียวสิล่ะโดยน้อพรมนั่งขอไปดูพ่อเผาเผาพ่อแม่ล็กน้อยเลยลูก อะไระไปขังไว้ไปขาวได้พอไนเ้ยของน้มาลูกเ่วนพักไปแถวาไว้เนาะโอ้กเาอะไรกินแล้วปะ บ่งเพื <ha> <all> ่อนบ้านเก๊ไม้ไปแล้วว่าใบนั่นลูกข่าวดีข่าวดีข่าวด้วยเราจะไม่สิบราคาส่งลูก อเ pues mm อาอย่ามาแก้เต็มยเยเลยลูกยอะเลยอ่าลุงป่าเห็นนี่ลูก nah, อือว mm ่า hmm. น้องน้องม่เีวันนองม่เลียงวันน้องเล้ย่งนี่นี่น uh, ี่เขาบอกมันเปื้มันแตกขนาด โอเขาต้าเขาเลยเนาะยอืมเขาไม่กินอะไรหรือไงเนาะวะ นี่ว่าจะขับาไกลอย่มันกับเนาะอือแซ่แพ้ก่ไม่ล er> ูกใหย่มากบอเฮ็ดยังไงแบ้ชาร์บี

ý mà... <laughs> à. anh <laughs> ừ. là đâu mà biết ý anh cảm cho không ơi ừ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  thôi ừ thôi rồi

น่องหมมันนั้นเุจินอันต์เอวอันตโอยันตอ

นั icana, ่นจ่าตาไม่เห็นออกมาหน่อยออกมาอีกทีเฮ้ยเดี๋ยวมาหาดีก็ แมากไแมเียงไเอไ้ลูกเล้เอื่อยมื้เอ,อย้วย้โหโดนแล้วไม,นะม่รู<า>้จะกินเล็บร้อเลบแม่กำลังที่โลกบอกบก บวกมันมันมันแก่อะไรน้อยเนาะนี่าร่ารอยู่โรงพยาบ้านแล้วก็ตัดแบ่งคนบปรีน้าบ่น้าบ่น้าบ่ลรอ ให้ไปเรียกเลยเดินมาพ่อไม่ร้องเสียแล้วอัพเดตมผอไม่พี่น้องในเบื้องว่าพอปันกัยยังอาการยังเจ็บอยู่คือเก่าแล้วพ่ม่น้องโดยตอนนี้พ่อจะกินยาได้หมด่อจังหมอเลยแม่สามหมอแล้วนะพ่อไม่ร้องก็ฟังเบื้องไปเรื่อยๆเลยพ่อไม่ร้องเลย ขอบคุณสำหรับคุณเอฟซีเมื่อสักครู่สุดคนเนาะที่ให้นกำลังใจสลายแล้วค่ะคอมเมนต์ตีส้มสลาสลายปฏิอาไปพิจนนารณาแล้วค่ะปรับปรุง่งเองเปลี่ยนแปลงนล้อยพี่น้องโดยเสียงแหบในนั้นเนี่ยก็ขอรอขคอไปไหลายๆเด้อร์ไปพี่น้องไมื่มดีกับเดินท,ทางไปทางพูแลไไหละไ่พี่นยย้องแถวงานใยใยเบงแถวบันดินประพัดปไปแล้วไปพี่น้องติดตามชมกันต่อไปไน้องไปพี่น้องขอบคุณไลยๆเด้อ เอซ c มัตสุครุสคนที่ว่าไอ้บคุคคลโฆษณาสลายบางทีตนจะจบนาะงมี่น้องปีใหม่ปีเหมือนนี่ก็สิส้นปีนี่ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญห่งเฮงนในนาทีการงานการเงินเด้อธุหยิบจัำยังก็ขอให้เป็นเงินเป็นคำเดอ้อปีใหม่คริสต์มาสแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมัตสุครุสคนมีแต่ความเจริญห่งเฮงแล้ะพ่อแม่พี่น้องความเจ็บครับห,หายไปมีแต่ความโชคดีมีแต่ความลาบขมานแล้วพ่อแม่พี่น้อง งันทำไรมาเทมาซะถูก